ปากกาจับชิ้นงาน V25MT by ZINSANO ปากกาจับชิ้นงาน V25MT ใช้งานกับแท่นจับสว่านมือ มีปุ่มเลื่อนตัวจับเพื่อเพิ่มความสะดวกในการใช้งาน